สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปลบเลขค่ะ โดยตัวตั้งจะเป็นหลักหมื่น หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน อะไรประมาณนี้นะคะ โดยเป็นเลขหนึ่งกับศูนย์เนาะ ซึ่งโดยปกติเวลาที่เราจะลบใช่ไหม เราจะใช้การยืม ยืมตัวหน้า ยืมตัวหน้า ยืมตัวหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วิธีการนี้อะมองให้มันง่ายขึ้น ก็คืออันนี้หนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ เราตัดหนึ่งตัวหน้าออก แล้วก็มองตัวนี้นะคะ มองตัวสุดท้าย เลขอะไรบวกแล้วให้ได้สิบ คือเลขหก ทำเป็นทบสิบ ก็คือบวกกันให้ได้สิบ แล้วตัวถัดมาคือตัวนี้ใช่ไหม บวกให้ได้เก้า ก็คือเลขหก ตัวถัดมา ตัวต่อไปก็คือบวกให้ได้เก้าตลอดแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้บวกให้ได้เก้าก็คือเลขศูนย์ ตัวถัดมาศูนย์ใช่ไหม บวกให้ได้เก้าก็คือเก้า เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นลบเก้าร้อยสามสิบหกก็คือเก้าพันหกสิบหกแบบนี้ค่ะ อ่ะ ตัวถัดไป อันนี้ก็เหมือนกัน ตัดหมื่นออก อันนี้บวกกันให้ได้สิบใช่ไหม ก็คือเจ็ด บวกกันให้ได้เก้าก็คือสอง คือสาม คือหก แล้วก็เก้า นั่นเอง อ่ะ ต่อนะคะ ตัวนี้บวกกันให้ได้สิบก็คือสาม ตัวนี้บวกกันให้ได้เก้าก็คือหนึ่ง แปด แปด แล้วก็สอง อ่ะ ตัวนี้ก็ตัดออกไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อนะคะ ตัวนี้บวกเก้า บวกห้า บวกสาม สี่ เก้า ก็บวกศูนย์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องใส่ อ่ะ ต่อเลยนะ อันนี้ก็คือสาม หก สี่ สาม หนึ่ง แค่นี้เอง อันนี้ตัดไปแล้วค่ะ อ่ะ ต่อนะคะ ตัวนี้บวกให้ได้สิบก็คือสอง สี่ บวกให้ได้เก้า เก้าก็บวกศูนย์ สองบวกเจ็ด เจ็ดบวกสอง แล้วก็หกบวกสาม เท่านี้เองค่ะ ง่ายไหมคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้หลักการยืมยืมเลยใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ อย่างนี้ เป็นการดูว่าถูกไหมนะคะ ลอง ลองคิดซิ อ่ะ หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หกบวกสามได้เก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งก็เป็นสิบเห็นไหม ก็ได้ อ่ะลองตัวนี้ก็ได้ เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบ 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 เจ็ดบวกสองเป็นเก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นการ ทวนคำตอบก็ได้ หรือใครอยากลองเอาไป คิดเครื่องคิดเลขก็ได้นะคะ เนาะ ลองหรือใครอยากทำโจทย์และหลากหลายก็สามารถลอง คิดตัวเลขออกมาเองก็ได้นะคะ ตั้งโจทย์เองลองฝึกดู มันเป็นวิธีที่ง่ายวิธีหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้หลักการยืมเลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ